ยุคติดขือที่3สมาชิกชมรมคนติดขือประกอบไปด้วย กิมลังช้าง
ทีไม่หยิบหินไม่หยิบหินไม่หยิบหิน
เจมนักวาบขี้ดงขี้ลือ พี่หมีเป่าปากเค็ม
อ๋อ
อนุพลังใบ
นี่มันหอมจริงๆ
พี่พศสายซี่
ไอ้คอนเทนต์
พวกเราคือชมรม REMATCH จ้า ซื้อมาแล้วก็กดเล่นเลย สัมผัสเลย เฮ้ยมันเด้งกลับมาอะไรนั่นนะ อ๋อ นี่ไง ปุ๊บ แล้วก็กดคลิกซ้ายปุ๊บ เข้าแล้ว อ๋อครับ อ๋อ บังคับเป็นอย่างนี้เลยนะ ชุบ แล้วก็ นั่นแหละ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ <laughs> อย่าเป็นกองติดคือ นู่นตรงนู้นตรงนู้นนี่ข้างบนนี้ มานี่มานี่ ชึบ เฮ้ยเข้าไหมโอ้ยฉันแลบ ฉันแลบฉันแลบ โอ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ นั่นแหละ ฟึบ ข้างหลังอ๋อไม่มี เดี๋ยวเก็บมาก่อน ชึบ มา <laughs> เป็น คนเฝ้าเสานะ คลิกขวาแล้วก็เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ได้ได้ ไป เฮ้ย ขวาไม่ได้ขวาไม่ทัน เฮ้ยมาได้อีกแล้ว เฮ้ยเอ้ยพลาดเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย มาโอ้ย ได้ ยังไงต่อ ฟึบ โอ้สนามจริงมาแล้วมาพร้อมลุย มาฮะ จะสไลด์โอ้ถ่ายทอดสดนะ VVR เลย <laughs> กล้อง VR เฮ้ยโอ้ย ชนเสานะ โอ้โห ผู้จัดการทีม เล่นในสโมสรนี้ <laughs> เซ็นละเซ็นสัญญากี่ปีไม่รู้4 ปีเลย <laughs> เดี๋ยวลงเล่นให้นะ ฝึกมาละ เห็นไหมได้เล่นจริงไหมอุ้ย จุดโทษไหม โอ้ไม่ได้อีก อ๋อ tackle เหรอ เป็นการแย่งบอลมา เฮ้ยได้แล้ว ยังไง อ๋อจ่ายบอลนะครับใช่ป่ะ มาวิ่ง อ๋อไม่ดิต้องเข้าไปแย่งบอลเลยนะครับ แย่งเข้าไปได้จังหวะนี้ ยังไงต่อ อะไรเนี่ย จ่ายมา เฮ้ยโอ้หลังกันแน่ครับ ได้อยู่ เฮ้ย โอ้ อือ ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยอุ้ย มา เออ เฮ้ย มา ครับจังหวะนี้ ยิงซัดลูกนี้เข้าไหมเข้า 1-0 เกี่ยว ต้องวิ่งนะ เฮ้ย เอาต้องยิงให้ทันโอ้โหไม่ทันไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ 2-0เรียบร้อย
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เพื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีแฟนครับเย้